สวัสดีนะครับพี่น้องพามากินข้าวร้านนี้อีกแล้ว ร้านนี้แซ่บ มายามใดก็ต้องกินนะครับก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งก็มีเนาะครับไปบัดนี้ อ่าเบิ่งมีเมนูอะไรบ้างกับตำ ตำลงตำลาวปลาหลอกปลาร้า ตามกระเยิมนั่นล่ะครับพี่น้อง เบิ่งการตกแต่งข้างร้านนะครับเบิ่งครับข้างเทิงก็สิเป็นใบ เอิ้นใบหยังครับใบจากบ่ หลังคามุงจากบ่เออเนาะการตกแต่งก็สิประมาณนี้เนาะครับผม อืมโต๊ะนั่งเพิ่นสิแบ่งเป็นสองโซนนั่นนะครับเป็นโต๊ะหย่อนขานะครับอันนี้โต๊ะ แบบญี่ปุ่นนั่งตะเปาะแตะแปะ
นี่เนาะ
เออเบิ่งซุอย่างเป็นแบบมินิมอล เครื่องปรุงเพิ่น นะครับ
<chuckles>
หมูรั่วๆอืม
นัวไปนำกัน
อารมณ์คล้ายๆกับแบบ อิหยังปลากระป๋องบ่ ว่าปลากระป๋อง อืม ก็เป็นรสชาติของหมูตุ๋นเนาะ เพราะว่า ตุ๋นมันต้องใส่เครื่องเทศบ่
อืม
มันก็เลยมีความกลิ่นของเครื่องเทศมันคาว
คันบ่ใส่มันก็
อืม
ดับกลิ่นบ่ได้
อืม อ่าติดกับถนนเนาะ เสียง
รส
เสียงรถ เออครับ ก็แซ่บอยู่ เนาะ ใบกะเพราแพง
อืม เออ นำผู้ใหญ่บ้านข้อยอยู่ <chuckles> อยู่ร้าน
อืม ตลาด
แถวนี้บ่ค่อยมี
อืม ก็บ่เคยบ่ค่อยใส่ใบกะเพรา
อือ ตลาดบ่แพงเดะ สิบบาท ร้อยเดียวนะ
อืมจิ้มน้ำซุปก่อน อืม ได้อยู่ ได้อยู่
อือ กินข้าวแต่เช้าเลย
ปกติข้าวเช้าบ่พากันกินนะครับ
อืม กินน้ำมันเครื่อง
เหรอ
ซื่อซื่อ
อืม แล้วก็สิซื้อของเข้าร้านเนาะ อืม คือตรงกะเพราน้อยไป อืม รสชาติได้อยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นใส่กะเพราให้น้อยโพด ใบกะเพรา
เพิ่นหายาก
อืม
ปลากรอบ
ตำป่าคันบ่มีหอยนี่ก็คือจั่งบ่แม่นตำป่าเนาะ บ่ครบรส มันเป็นแบบรสชาติแบบ เปรี้ยวหวานเนาะ
อืม หวานอยู่ หวานแซ่บ เผ็ดหวานดี
หวานนำ อืม บ่เอาติ
อือ
อืม
อารมณ์แบบ บ่มักกินกับหลายแหม
อือฮึ
มักแบบข้าวเน้นเน้นจั่งซี้แหม <chuckles>
หมูสับนะครับ ข้าวหมูสับ
มันต้อง
เสียดาย เนาะ
ข้าวนำกว่ากับแหม สไตล์ข้อย
น้องกินแป้งน้อย ๆ
เราเน้นแป้งไง <chuckles>
อืม พัน ใส่ดินมาหวานแรง
หวานเลยหวานเปรี้ยวเลย
อืม กินให้เบิดเนาะ เสียดาย ส่วนมากตำบักหุ่งในร้าน มันจะเน้นหวานเนาะ
พื้นฐานคือเน้นหวานอะ อีสานนี่ อีสานนำเลย
ส่วนมากเราเฮ็ดมันบ่เน้นหวาน สังขยาบ่
ค่ะสังขยาใช่ค่ะ
สังขยาบ่คะ
อ๋อเป็นตาแซ่บแท้
เอานี่หนึ่งเนาะ
เออ เอานี้เอานั้น
เอาอะไรอีก ซัน
นี่เอานั้น อันนี้นี่ เอานี่
ขนมแปบไป
ถั่วแปบ
ถั่วแปบเออ
ถั่วแปบ
ชอบ
ข้าวเหนียวลำไย
ข้าวเหนียวลำไยไม่เอา
ข้าวเหนียวลำไย อันนี้สีอันนี้อิหยังนี่
อ่ะอัญชัน
ข้าวเหนียวลำไย
ข้าวเหนียวลำไยบ่
นะคะ
เออ
แม่นค่ะข้าวเหนียวลำไย
อ๋อเออ เฮ็ดสีสวยเนาะ
เป็นจั่งใดดอกมัน หอมหวานหวานนี่ซื้อไปเที่ยว
เออ มีบักม่วง
อันนี้กล่องเท่าใด
สี่สิบห้าค่ะราคา
ข้าวเหนียวบักม่วงนำนะครับ ไอ้ขนมชั้นเหรอ
อันนี้แยกเหรอ
แม่นค่ะแย่
แยก
เออ ข้าวเหนียว
เออ ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
กับบักม่วง
มะม่วง
มะม่วงค่ะ
บักม่วงขายจั่งใดคะ
เออ
อ่าโลละสี่สิบห้า
อืม
โลละสี่สิบห้า
ได้สองอย่างแล้วมีอะไร
ลูกเล็กก็ไม่ถูก
เออ สองอย่างอะไรอีก
ขนม อันนี้บ่หลาย
อืม
มะม่วงหวานนะคะ แก่จัดเลยค่ะจะเป็นปังกรอบค่ะมีสี่
อันนี้อะไรเนี่ย ปังกรอบ
อันนี้เด้ค่ะขนมหยังอ่ะ
ขนมชั้นค่ะ
ปังกรอบ
ปังกรอบค่ะมีสี่รสค่ะอันข้างบนจะ
อันนี้ด้วย
อันนี้อะไร
เป็นเนยกรอบค่ะ
<coughs> เนยนมหนึบ
อันนี้จะเป็นเนยกรอบ
เนยหนบ
อันนี้จะเป็นปังกรอบค่ะมีสี่รส
อ๋อ นี่ไงอ้อม อันนี้
เนยสดชีส
นี่เนยหนึบเนี่ยอันนี้นมหนึบ
อืมนมหนึบ เป็นจั่งใดนมหนึบ
อันนี้ก็จะเป็น <coughs> น้ำแข็งใสบ่ ขนมชั้นบ่
งามเออ งาม
เออ สวยเนาะ ทำสวยดี เกี๊ยว นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมจ่ายเงินแล้วครับ จั่งใดคลิปนี้ก็ฝากรับชม ฝากติดตาม กดไลก์ กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ